สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ห้างหุ้นส่วนจำกัดพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร 0816004753 นะครับผม มื้อนี้พามาเบิงสองคันนะครับผม สองคัน สองรุ่น สองยี่ห้อนะครับผม ท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พามาเบิงรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง รุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกเล็กหนึ่ง เล็กน้อย เล็กหนึ่ง เป็นคูโบต้า MU 5702-B ปี 65 นะครับผม แล้วก็ยันมา EF 725T นะครับ ปี 62 อันนี้ยันมาแท้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นโซลิดครับ ตัวนี้จะเป็นยันมานะครับ เดี๋ยวพามาเบิง MU 5702-B นะครับผม รถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม 57 แรงม้านะครับ รุ่นนี้สิมีเทอร์โบนะครับ เดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 นั่นแหละครับ พื้นฐานกะเครื่องมาจากตัว L50 เกาะโบนะครับ ช่วงลงช่วงล่างกะใหญ่รุ่นนี้ ก้านหน้ากะใกล้เคียง M70 นะครับ หลายอย่างหลายตัวก็ใส่ M70 ได้นะครับผม สเปคยางหน้ากะ 9.5 ขอบ 24 ยางหลัง 16.9 ขอบ 28 นะครับผม ยางหลังสิพอๆ กันกับ 6062 นะครับ ยางหน้านี่ส่ำกันกับ 70 ครับ คันนี้กะเครื่องเกียร์ดี สีสันเดิมนะครับผม เป็นรถไร่นะครับ เป็นรถไฮ่ครับ ยางหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับพี่น้อง รถเพิ่งมาฮอดนะครับ ครับ เพิ่งมาถึง เครื่องเกียร์ดี เครื่องเดิมครับ ส่วนคลัตช์นี่มาตัดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง คลัตช์นี่ตัดอยู่นี่ ตัดเรียบร้อยนะครับผม รุ่นนี้กะเครื่อง 57 อยู่ครับ แต่ว่าซีซีกะสิค่อนข้างจะน้อยเนาะ 2,400 นี่ละ ถ้าจำบ่ผิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นเทอร์โบ ครับ ท้ายสะอาดสะอาดนะครับ ซีลล้อบ่เคยแกะนะครับผม ทั้งสองฝั่ง PTO ใช้งานหน่อยครับพี่น้อง ใช้งานน้อยครับ ผานหลังนี่เป็นผาน 3 ใบ 24 ครับผม ผาน 3 ใบ 24 เป็นผานบุกเบิกครับ เครื่องเดิมๆ เบาะนี่ตัวล่างนี่ขาดน้อยหนึ่ง ขาดน้อยหนึ่งก็เลยเอาไปให้หลานเพิ่นหุ้มให้นะครับ ส่วนเบาะตัวบนกับตัวเดิม หลังคามีแตกจักหน่อยครับผม 1,400 ชั่วโมง มายังไงขายอย่างนั้นนะครับผม ปี 65 เสียงเครื่องก็นิ่มๆ นะครับพี่น้อง หางหลัง เป็นปกตินะครับผม ด้านหน้า คานหน้า คานแบบนี้ก็แน่นดีนะครับ รับประกันเครื่องยนต์น้ำบ่ดันบ่ไอนะครับพี่น้อง ลูกปืนหน้าแน่นนะครับผม มากะนิดนึง ลูกปืนหน้า โอ้ แน่นตึบครับ ลูกหมากแน่นนะครับ โฟร์วีล แน่นตึบครับพี่น้อง ตัวตั้งก็ยังตั้งได้อีกหลายนะครับ รถชั่วโมงบ่ทันหลายปานใดก็ถือว่าก็ยังแน่นนะครับ ตำหนิก็ยางหน้า เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับผมคู่หนึ่ง เดี๋ยวผมแล่นเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับพี่น้อง เฟืองท้ายก็เงียบดีนะครับพี่น้อง เฟืองท้ายเงียบดีนะครับ ราคาอยู่ 535,000 บาทนะครับ 535,000 นะครับ ครับฝากไว้นำแน่ครับพี่น้อง สินค้าขายเป็นเงินสดแล้วก็ส่งฟรี1,000 กิโลนะครับผม อ่ะมาเบิงขายยันมาขายสีแดง ก็จะถูกลงมาอีกนะครับผมถูกกว่ากันกับแสนเกือบ200,000พุ่นละครับ170,000กว่าบาท คันนี้ก็จบอยู่ ราคาเปิดอยู่ 365,000 นะครับ 365,000 บาทนะครับผม คันนี้ 72 แรงเป็นยันมานะครับ สเปคก็คือเดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 เครื่อง4สูบนะครับ แต่ว่าบ่มีเทอร์โบคันนี้ 3,000 กว่าซีซีนะครับยางหน้า 9.5 ขอบ 24 นะครับยางหลัง14ไอ้16.9 ขอบ 30 นะครับผม ยางหน้าหลังนี่เท่าๆกันกับ M70 นะครับถ้าเป็นตัวนี้ นะครับ4สูบไม่มีเทอร์โบ 72 แรงม้านะครับผมยางหลังนี่งามๆสีสันเดิมคือกันครับพี่น้อง ยางหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่น้องรถเพิ่งมาหอดเพิ่งมาถึงคันนี้ 4,000 ชั่วโมง ครับ 4,100 ชั่วโมงนะครับผมเห็นบ่เนาะพี่น้อง ครับมาจังไดขายจังสันครับพี่น้อง มาหลายก็ขายตามหลายนะครับ หางหลัง หางหลังขึ้นลงปกตินะครับ ข้านหน้า ก็ขึ้นเรื่องปกตินะครับแต่ถือว่าเร็วนะครับผม ข้านใบมีด แน่นนะครับ เครื่องบ่มีไอน้ำบ่ดันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งลูกปืนหน้านะครับ ลูกปืนหน้าแน่นครับ ลูกหมากแน่นนะครับพี่น้อง สักครู่ ลูกปืนหน้าแน่น แน่นนะครับ ลูกหมากก็แน่นครับพี่น้อง เดี๋ยวผมแล่นเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งจักคราวครับ คันนี้ก็ถือว่าจวดจ้าดนะพี่น้อง ราคาก็บ่แรงนะครับผม 365,000 บาทนะครับ 365,000 บาท ส่วนคันนี้ 535,000 บาทกะพิจารณาเอาครับพี่น้อง สเปคกะใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัวนี้ก็แรงม้าสิหลายกว่า แรงม้าหลายกว่า คนขับก็บ่ค่อยเมื่อยครับพี่น้อง ตัวนี้ 57 แรง ตัวนี้ 72 แรง ฝากไว้ทั้งสองคันนะครับผม ท่านใดสนใจ ท่านใดหาอยู่กับเบอร์เก่าเบอร์เดิม 0816004753 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ฝากไปด้วยครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆ รวยๆ บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ